สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนหาเหรียญของ คริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับก็ในแอปวิดีโอนี้นะก็เป็นเหรียญที่มีชื่อว่า litecoin นะครับหรือเหรียญ แอล ที ซี นะครับตอนนี้นะครับมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่ง แอล ที ซี จะเท่ากับ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆหรือคนที่สนใจนะครับที่จะหาเหรียญแบบฟรีๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันนะครับที่เราจะเก็บเหรียญนะครับแบบฟรีๆนั่นเองนะครับมีชื่อว่าแอปที่มีชื่อว่า Free litecoin นะครับซึ่งวันนี้นั่นเองนะครับผมก็ได้รับบิลนะครับที่เขาโอนเงินเข้ามานะครับหรือโอนเหรียญเข้ามานะครับก็อันนี้เลยนะครับก็วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา อ่าบ่ายโมงนะไม่ใช่ดิบ่ายสามเนาะบ่ายสามเก้านาทีนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าห้าหกเก้าหก นะ แอล ที ซี Coin Deposit นะครับก็ฝากเหรียญเรียบร้อยนะครับ อ่าเข้าของ Bitkub นะครับอ่าก็ใครที่ใช้บัญชีของ Satang Pro Binance นะครับหรืออ่าอันอื่นๆนะก็สามารถที่จะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วนตัวผมใช้ของ Bitkub ก็เลยอ่าโอนเข้ามาเข้าบัญชีของ Bitkub นะครับซึ่งนะครับมันใช้ใช้ได้ฟรีนะไม่มีการลงทุนนะ อ่าก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับไม่มีการลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับก็ถอนเงินได้นะครับหรือถอนเหรียญได้นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็แอปนี้นะครับเล่นได้แค่อ่าระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นเองนะครับ เราลองเปิดเข้าไปดูในแอปกันนะครับผม อ่ามันจะมีเสียงนิดหน่อยนะอันนี้คือผมได้รับคะแนนจาก referral earning ก็คือจากการเชิญนะครับเชิญคนเข้ามาเล่นแอปนะก็ได้รับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะรายได้ก็คือเหรียญนะที่เขาเล่นมานั่นเองนะก็คือเป็นคะแนนแล้วกันเนาะเพราะว่านะครับอ่าเป็นคะแนนไม่ใช่ดิเป็นไลโตชินั่นเองนะก็ได้รับมาอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไลโตชินั่นเองนะครับผมถอนเงินนะครับจากผมถอนเหรียญนะจากแอปนี้นะครับหลายบิลแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะไปที่ Control Panel นะครับตรงนี้นะ ซึ่งแอปนี้นะครับเราต้องผูกบัญชีของเราด้วยนะผูกกับอ่า ไลโตชิหรือ address ของเราคือ litecoin เนาะที่เราไปรับมาจากแอปของ Bitkub นะครับหรือแอปของ Satang Pro นะครับหรือ Binance ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของประวัติการถอนเงินที่ผมได้เคยถอนมาแล้วเนาะก็มาที่ Payment History นะกดเข้าไปนะครับ อ่ะ อันนี้คือประวัติการถอนเงินที่ผมได้รับการชำระเงินนะ ของเดือนตุลาคมนะ ก็ได้รับมาอยู่ สอง ครั้งด้วยกันนะ วันที่ ห้า นะครับ ก็รับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกสองเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็วันที่ สิบสอง นะครับ ก็ ก็ได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเก้าหกสามแปด ก็คือบิลนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะ อ่ะ อันนี้คือ อันนี้คือบิลของวันที่ สิบเจ็ด ทุกคนนะ เออ ขออภัยเนาะ อ่ะ อันนี้คือบิลของวันที่ สิบห้า ไอ้ สิบสอง นะครับ บิลของวันที่ สิบเจ็ด นะ ก็คือเขาไม่ได้แสดงอีกนะครับ ในส่วนนี้นะ อ่า แต่ว่านะครับ ยอดถัดไปก็คือนะ จะถูกโอนวันที่ สิบเก้า นี้นะครับ สิบเก้า นี้ก็คือของวันที่ สิบเจ็ด ก็คือบิลนี้แหละนะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เมื่อกี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะ payment history นะครับ อ่า ก็นะครับ ผมเล่นมานะ ตั้งแต่เดือนเมษายนอีกนะครับ อ่า แต่ว่าอันนี้คือเขาแสดงให้ดูแค่ถึงเดือนของ อ่า กรกฎาคมเองนะครับ อันนี้มันไม่สามารถที่จะเปิดย้อนหลังได้นะครับ ก็จ่ายดีมาตลอดนะครับ อ่า ก็เดือนกันยายนก็รับมา หนึ่ง สอง สาม บิลด้วยกัน เดือนสิงหาก็ สอง บิลเนาะ เดือนกรกฎาคมสามบิล แล้วก็เดือนตุลาก็มาแล้วนะครับ สอง บิลด้วยกันนะครับผม โอเคทุกคนนะ ในส่วนของวิธีการเล่นนะครับ ก็ง่ายๆเองทุกคนนะ ง่ายขนาดไหนก็คือง่ายจริงๆทุกคนนะ ก็คือนะครับมาที่เมนูนี้นะนะครับผมนะ กดเข้าไปเลย ซึ่งนะครับเราก็แค่มากดรับเหรียญเองนะ ไม่ต้องทำอะไรมากกดเข้ามาในแอป แล้วก็มากดรับเหรียญได้นะ เห็นไหมมันมันขึ้นตรงนี้นะ Spin Prize นะครับก็คือกดหมุน spin กดรับ spin ได้เลยนะ ซึ่ง spin ของผมมีอยู่ สอง อันด้วยกัน ผมก็เลยมีโอกาสที่จะกดได้ สอง ครั้งด้วยกันนะครับ อ่า เรามาลองกดกันดีกว่าเนาะ ตรงนี้ก็คือนะครับเป็นไลโตชิที่เรามีโอกาสที่จะได้รับนะครับผมนะ รางวัลสูงสุดก็คืออยู่ที่ หนึ่งแสนไลโตชินะครับ ซึ่งเป็นแจ็คพอต ซึ่งการที่เราจะได้รับแจ็คพอตนี้นะครับ เราต้องสุ่มนะให้ได้ตัวสีฟ้า L สีฟ้า สีอันนี้ก่อนนะ อันใดอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มันก็จะเด้งขึ้นไปข้างบน แล้วก็พยายามนับให้มันตกอยู่ที่ตรงนี้นะครับ พอมันตกอยู่ที่ตรงนี้เสร็จนะมันก็จะขึ้นลุงแจ็คพอตนะ มีทั้งหมด สี่ รางวัลด้วยกันนะครับ อ่า รางวัลใหญ่สุดก็คือ หนึ่งแสนไลโตชินะครับ อันดับสองก็ สี่พันหนึ่งร้อยสิบหก ซาโตชิ อันดับที่สามก็คือ หนึ่งพันยี่สิบห้า ไลโตชิ อันดับที่สี่ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไลโตชินะครับ โอเคทุกคนนะผมก็จะเริ่มกด spin เลยนะ กดปั้ง อ่า เอฟเฟกต์เข้ามาแล้วทุกคนนะ ได้มาที่ หนึ่งร้อยสอง ซาโตไลโตชินะครับ อ่า ผมมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะ กดอีกครั้งหนึ่ง โอ้ อันนี้แจ็คพอตแล้วเปล่า เห็นไหม อ่า ได้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซาโตไลโตชินะครับ ถ้าเรานะครับอยากกดต่อนะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์ต่อก็คือ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ more spin ตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะกดต่อ แต่ว่าเราต้องกดดูวิดีโอหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเพิ่ม spin ให้กับเรามา เราก็กดต่อไปนะ แล้วก็สมมติว่ามันหมดไปอีก แล้วก็มันขึ้นอีก เราก็กดดูวิดีโออีก จนกว่ามันไม่มีให้ขึ้นนะ ตอนนั้นเราก็ต้องเลือกแล้วล่ะว่าเราจะรับอันไหนนะครับ มันก็ดูที่ว่าเราดูพิจารณาเอาเองนะครับ ว่าอันไหนที่มันเยอะที่สุดนะ เหมือนอันนี้ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสอง อันไหนมากกว่ากัน แน่นอนก็คือ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ใช่ไหม แล้วก็กดที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็กด yes ไปนะครับ ถ้าเรากด no กด no คือไม่ได้รับนะ กด yes ไปเลยทุกคนนะ กด yes ไป สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ตรงนี้มันก็จะมารวมอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม กดปั๊บนะครับ มันก็จะมารวมอยู่ที่ตรงนี้ทุกคน นี่เลยทุกคนนะ ก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องรออีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราถึงจะมากดรับได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ต่อมานะครับ วิธีการ อ่า หาเหรียญนะครับ ก็จากการที่เราไปทำ offer wall นะครับ ตรง offer wall ตรงนี้นะครับ มันก็ให้เรานะครับไปทำแบบสอบถามก็มีก็คือ Profit BitLab นะครับ แล้วก็ Tax Survey ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เป็น เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็ Exchange แล้วก็ Playtime ตรงนี้คือเป็นการดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับผมนะ เราก็ไปทำกันได้นะครับ อ่า Earn more แอล ที ซี Earn more แอล ที ซี อันนี้คือเหมือนเดิมของ Playtime เมื่อกี้ Exchange นั่นก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอปนะครับ ส่วนโบนัสนะครับก็คือกดเข้าไป ในส่วนของโบนัสตรงนี้นะครับ เราต้องกดดูวิดีโอนะครับจำนวนหนึ่งครั้งด้วยกันนะครับ เราถึงจะได้รับโบนัสนั่นเองนะ ให้เรากดดูวิดีโอก่อน แล้วก็ให้เราค่อยสุ่มใหม่ทีหนึ่ง ซึ่งรางวัลก็จะมี ห้าสิบสอง ไลโตชิ แปดสิบเอ็ด ไลโตชิ เก้าสิบ ไลโตชิ ห้าสิบหก ไลโตชิ หกสิบห้า ไลโตชิ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไลโตชิ แล้วก็สุดท้าย หนึ่งร้อยหกสิบ ไลโตชินะครับ โอเค เราก็กดดูวิดีโอก่อนเลยนะครับ โอเคทุกคนนะ ผมก็ดูวิดีโอเสร็จนะ ผมก็กดกากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็ให้เรานับกดรับตรงนี้ได้เลย มันก็จะเป็นปุ่มสีเขียวใช่ไหมกดปั๊บนะ มันก็จะสุ่มนะครับผม รอบนี้ผมได้อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ไลโตชินะครับ มันก็ไปรวมอยู่ที่ข้างบนแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็กด continue ไปนะครับ อ่า ในตรงเมนูนี้เรายังสามารถที่จะมากดได้อีกนะ จนกว่ามันจะขึ้นเวลานับถอยหลังนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะมากดรับได้อีกเลยนั่นเองนะครับผม อ่า โอเคทุกคนนะครับ ต่อมาก็คือไม่มีแล้วนั่นเองนะ ก็คืออย่างที่เหลือก็คือพวกนี้แหละเป็นการหาเหรียญเนาะ ส่วนเมนู Control Control Panel นะครับ ก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือการแนะนำเพื่อนก็คือ Referral นะ กดเข้าไป นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปแนะนำเพื่อนได้ หรือแนะนำคนอื่นมาเล่นได้ ผมแนะนำไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง คนด้วยกันเนาะ ให้เรากด copy ไปแล้วก็ส่งให้กับคนที่เราจะแนะนำไปแล้วก็ให้เขาโหลดแอปนี้นะครับผมนะ ก็เราก็จะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้เองนะ ในส่วนการถอนเงินนะ ระบบจะถอนเงินอัตโนมัติ โดยที่เรานั้นต้องไปนำ อ่า กระเป๋า wallet แล้วก็มาผูกกับบัญชีนั่นเองนะ จากนั้นก็ระบบก็จะทำการโอนเงินอัตโนมัตินั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ